กล้วยหอมทองในระยะที่เหมาะสมนะครับคือสองคูณสองเป็นระยะที่เหมาะเพราะเนื่องจากว่าเฮาขุดร่องสวนขึ้นมาใหม่ก็แค่พ่วนๆแล้วปลูกเลยบ่ต้องขุดหลุม
ทั้งหมดจากต้นก็ผม
สองพัน ต้น
ขออีกรอบ สองพัน ต้นนะครับ
สองพันต้น ในพื้นที่สิบไร่เฮาปลูกเป็นรุ่นๆเพราะฉะนั้นสิหมุนเวียนอยู่เบิดปี
เอาล่ะสมมติผมเอาไปปลูกนะผมจำเป็นต้องเฮ็ดคลองใส่ไก่หรือว่าคลองข้างๆสิบ่
ถ้าพื้นที่ดอนบ่จำเป็นจะต้องเฮ็ดคู่เลยไถปลูกได้เลยปลูกสองคูณสองได้สี่ร้อยต้นต่อไร่หลังจากปลูกแล้วเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยให้ทันบำรุงให้เต็มที่ช่วงแรกๆก็คือใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกขี้วัวช่วงมีขี้ไก่แกบก็เอาขี้ไก่แกบได้คือกันกระสอบหนึ่งใส่สิบต้นต้นละสองโลครึ่งสมมติเดือนนี้ใส่ปุ๋ยคอกแล้วเดือนหน้าใส่ปุ๋ยเคมีสลับเดือนต่อเดือนรอบการผลิตหนึ่งจะใส่ปุ๋ยเคมีสองรอบใส่ปุ๋ยคอกสองรอบหลังจากเขาปลูกกล้วยหอมทองมาตรฐานเลยอยู่อยู่ประมาณหกเดือนต้องแท่งปีเอาไว้แค่หาวีครับเกินหาวีผมตัดออกกันมา
ครับ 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 สมมติมันเกินมากสิกันเนาะ
ครับ
ดึงออกปีละครับจังไหนเนี่ย
ให้มันย่างกว่านี้น้อยตัดตัดปีแล้วก็ห่อการห่อเนี่ยก็คือห่อให้ผิวสวย
ตัดปี อืม
ป้องกันแมงวันทองเวลากล้วยไก่แก่แมงวันทองสิมาเจาะปัญหาหลักๆของกล้วยหอมทองก็คือ หักข้อมันรับน้ำหนักบ่ไหวเพราะฉะนั้นแล้วต้องค้ำแท่งปีแล้วเนี่ยปีก้มแล้วค้ำเลยช่วงแรกๆที่ปลูกเนี่ยคือมีหนอนกัดกินใบถ้าเจอก็ขาแต่ว่าไม่ได้ใส่สารเคมีช่วงต่อมาก็สิมีเนี่ยเป็นเป็นโรคใบ
ครับ อืม อ๋อ
โรคใบจุดแบบเนี้ยพอเจอปุ๊บถ้ามันเป็นหลายก็แค่ตัดถิ่มก็หายแล้วบ่ให้มันลุกลามจากปลูกไปถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยแปดเดือนครึ่งตัดแล้วปุ๊บมันสิเลือกไว้นอเดียวนอสมบูรณ์เนื้อเดียวเหลือซับถิ่มหมดเลยก็คือให้มันสมบูรณ์ต้นเดียว
เชื้อรา ครับ ครับ
แล้วอีกสี่ห้าเดือนมันก็สิตกเครือเก็บได้อีก
อ๋อ เราจังสิมันสิหมุนเวียนได้ประมาณจักรุ่นครับครับ
ถ้าดูแลดีก็สี่หารุ่นได้แต่อยู่นี่สิเอาแค่สามรุ่น
อ๋อ ปลูกเทื่อเดียวสามต่อระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ปลูกเทื่อเดียว สองปีครับเอาปลูกเป็นรุ่นๆมีอยู่สี่หารุ่นรุ่นละประมาณสี่ร้อยต้นวนเวียนขายอยู่ตลอดปีชุดหนึ่งก็ออกประมาณสี่ร้อยต้นเดือนละสี่ร้อยเครือ
ห้าร้อย เครือละจักบาทนะเมื่อกี้
เฉลี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
หกหมื่นกว่าบาทงั้นวะครับ
ครับ
ได้ทุกเดือนแล้วครับจังสิ
ก็ประมาณนั้นนะครับได้เกือบทุกเดือน
ข้อดีนี่คืออย่างครับ
ข้อดีก็คือเราสามารถกำหนดราคาได้ถ้าเป็นเขาที่เคยเฮ็ดเขาเนี่ยคือเรากำหนดราคาบ่ได้เขาซื้อแปดบาทเราก็ต้องขายซื้อเจ็ดบาทเราก็ต้องขายกล้วยหอมทองเนี่ยเราสามารถอัพราคาได้เลยว่าถ้าบ่ถ้าบ่ถึงราคานี้เราบ่ขายรายได้ดีกว่าเฮ็ดนาคนก็ถาเบิ่งอยู่ว่าเราเอานามาเฮ็ดสวนเนี่ยบางคนเสียดายที่หลายคนก็มองๆอยู่ถ้าเบิ่งอยู่ว่าประสบผลสำเร็จบ่จังซี่นะประสบผลสำเร็จแล้วครับ
ครับ ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ อี พี นี้นะครับอยู่ที่ สวนกล้วยเป็นการปลูกกล้วยหอมทองสร้างรายได้นะครับตอนนี้อยู่กับพี่อียังครับ
สวัสดีครับผมเสือนายวินัยศรีระหังนะครับอยู่ตำบลละโบบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ตอนนี้กำลังตัดเครือตัดเครือเพื่อที่จะเอาไปส่งลูกค้าป่ะครับพี่
แมนสลูกค้าครับ
โค่นเลยบ่ครับ
โค่นเลยครับเพราะว่า มันจะหายลูกว่าได้อีกแล้ว
ผมแก่เลยบ่เนี่ย
แกเลยครับ
โอ้ นี่นะครับเป็นกล้วยหอมทอง จักเดือนจักปีเนี่ยครับพี่จังสิเก็บได้ซ้ำนี่
กาหลังจากปลูกแค่แปดเดือนครึ่งครับ
แปดเดือนนะครับสิได้ซ้ำนี่นะครับสิเก็บจังสิ
ครับ
ทุกมื้อบ่ครับพี่
กาแล้วแต่ออเดอร์จะเก็บทุกอาทิตย์ครับเราปลูกเป็นหมุนเวียนให้มันมีขายทุกอาทิตย์
ครับ ทุก อ๋อครับ
มีขายทุกเดือนทุกอาทิตย์
แต่ว่าก็เก็บได้ทุกมื้อคันมีคนสั่ง
แม่นครับแล้วแต่ออเดอร์
อืมจังมื้อนี้เพิ่นสั่งหลายปานใดเนี่ยครับ
อันนี้เขาจองไว้แล้วตั้งแต่สองเดือนที่แล้ว ก็เลย
สองเดือนที่แล้ว
แม่นครับ
เพิ่งเอาให้นี่บ่
แม่นเพิ่งเอาให้
อ๋อคือถ่าโดนแท้
แม่นครับ เพราะว่ามันมันบ่พอส่งครับ
อ๋อ
มันบ่พอส่ง
ครับผม บัดนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งใดต่อครับบัดนี้
ก็คือสองเครือนี่เขาบ่ต้องแยกหวี
ครับ
เพิ่นจะแยกหวีส่งมื้อส่งมื้ออื่นนะครับ
อืม
อาจสิมีอีกเครือหนึ่ง
ครับไป
เราล็อกไว้สองเครือ
เข้าไปตัดอีกเครือหนึ่งครับไป ทั้งหมดนี่ประมาณจักก่อครับพี่
อ่าอยู่นี่ปลูก สองพัน ต้นครับ
สองพันต้นพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ พื้นที่สิบไร่ครับ
สิบไร่
ครับบ่รวมบ่อน้ำ
ฮึ บ่รวมบ่อน้ำขึ้นเอาน้ำออกแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
ตั้งขางก็สิมี บ่อน้ำนะครับเป็นคลองคลองน้อยๆ
ครับผม ครับ
ในไข่คลองใส่ไก่
เป็นเป็นขุดร่องครับ
ครับผมถ้าผมสิเริ่มปลูกขายหรือว่าปลูกไว้กินจักสองสามต้นเนี่ย
ครับ
ควรจะปลูกจังใดดู ระยะปลูกจังใดจังซี่ไหมครับ
ของกล้วยหอมทองในระยะที่เหมาะสมนะครับ คือสองคูณสอง
สองคูณสอง
สองเมตรคูณสอง
สองก็คืออันนี้สอง
แม่นครับ ครับ
เอาง่ายๆคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครับสองคูณสองเป็นระยะที่เหมาะ
ครับ
ปลูกสองคูณสามก็ได้แต่ว่าสองคูณสองมันได้จำปริมาณต่อไร่เยอะ
ครับ ขั้นห่างก็ได้แต่สิเปลืองพื้นที่
แม่นเปลืองพื้นที่
ครับผม
ครับ
แต่ว่าใบมันถือกันสิว่าเป็นอย่างนั้นบ่ครับตั้งแต่
บ่เป็นหยังครับ
อ๋อครับมันนี่ขุดหลุมเลิกปานใดครับนี่
อ่าตรงนี้เนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเราขุดร่องสวนขึ้นมาใหม่
ครับ
ก็แค่พ่วนๆแล้วปลูกเลยบ่ต้องขุดหลุม อยู่นี่บ่ได้ขุดหลุมเราเพิ่งรื้อแปลงขึ้นมาแล้วมันดินมันซุยอยู่แล้ว
อืม ครับ ก็คือจั่งซี้เนาะตอนที่พี่เฮ็ดก็คือ
ครับ
ขุดดินมาจากหั่น
แม่นขึ้นมาโปะข้างเทิง
มาจากหนองนั่นเห็นบ่ครับมาจากหนอง แล้วก็มาพูน
แม่นครับ
ภาษาบ้านเราเอิ้นว่าพูนเนาะ
พอเดิมที่มันเป็นนา
อ๋อ
อ่าเอานามาเฮ็ดสวน
เปลี่ยนจากนามาเฮ็ดสวนนะครับ
ครับ ก็เลยต้องยกร่องขึ้นหนีน้ำ
อืมการให้น้ำให้จากน้ำอันนี้เลยบ่ครับหรือจั่งใด
ให้น้ำเนี่ยก็คือสปริงเกอร์นี่ครับ
อ๋อบ่ได้ให้จากคลองนี่ติ
บ่ให้จากคลองครับ
คลองนี่ไว้เพื่อหยังกันพี่
เมื่อไปเพื่อรักษาความชื้น แล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ย มันเฮาขุดดินขึ้นมาเนี่ยบ่ได้ใช้ประโยชน์หยังจากจากตรงนี้เลย
ครับ อืม
แต่ว่าช่วยรักษาความชื้นในสวนได้อยู่
ครับ
ให้น้ำจริงๆคือสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ
อ๋ออันนี้คือทางให้น้ำ
ครับ
น้ำนี่มาจากไสครับบ่บ่ได้มาจากคลองนี่บ่
น้ำมาจากบ่อครับบ่อ
อ๋อมาจากบ่อกลางอีกเทื่อนึง
แม่นครับ
เอาล่ะสมมุติผมเอาไปปลูกเนาะผมจำเป็นต้องเฮ็ดคลองใส่ไก่หรือว่าคลองข้างๆซี้บ่
ถ้าพื้นที่ดอน ถ้าพื้นที่ดอนบ่เป็นนาเนี่ยบ่บ่จำเป็นจะต้องเฮ็ดคูเลย
ครับ
ไถปลูกได้เลย ไถปลูกได้เลยเนี่ยได้สี่ร้อยต้นต่อไร่ปลูกสองคูณสองได้สี่ร้อยต้นต่อไร่ถ้ามาเฮ็ดแบบนี้
อืม
เหลือแค่สองร้อยต้นต่อไร่
ครับ
อ่า
เพราะว่ามันหายไปเป็นคลอง
มันหายไปครึ่งหนึ่ง
บัดนี้ของเรามันด้วยความที่พื้นที่ต้องเป็นแบบนี้
ครับ
ก็เลยเฮ็ดให้ต้องมีคลองเพื่อที่จะบ่ให้น้ำมันขัง
แม่นครับ
แยกสัดแยกส่วนออกไป
แม่นครับ
บัดนี้หลังจากปลูกแล้วปุ๊บระยะแรก
ครับ
ต้องดูแลจั่งใดครับ
หลังจากปลูกแล้วเนี่ยต้องใส่ใส่ปุ๋ยให้ท่านบำรุงให้เต็มที่
ครับ ช่วงนี้ใส่ปุ๋ยอิหยังครับ
ช่วงแรกๆก็คือใส่ปุ๋ยคอกนี่ฮะใส่ปุ๋ยคอก
อืมมีแกบพร้อมบ่นี่
ปุ๋ยคอก เป็นเป็นขี้ไก่แกบ
ขี้ไก่แกบ
แล้วแต่ครับแล้วแต่เฮาสิหาได้
อันนี้แล้วแต่สวน
ไม่แล้วแต่ส่วนเฮาสิหาได้
ครับ
ช่วงหนึ่งก็อาจใส่ ปุ๋ยคอกขี้วัว
อืม
บางช่วงมีขี้ไก่แกบก็เอาขี้ไก่แกบได้คือกัน
ครับ ใส่หลายปานใดครับที่นี่
อ่ากระสอบหนึ่งใส่สิบต้น
หนึ่งกระสอบ
กับประมาณต้นละสองโลครึ่ง
อืมครับต่อต้นต่อหลุมก็
แมน
วิธีใส่ก็โรยรอบบ่ครับ
ครับผมอันนี้อันนี้หลังจากเฮาปลูกแล้วเนี่ย เฮาสาดตรงกลางเลย
อ๋อ
เนี่ยสาดตรงกลางเลย
คุยคุยไป
แมนครับสาดตรงกลางไปเลย
อันนี้คือช่วงแรกๆแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยปุ๋ยเคมีบ่ครับ
ครับช่วงแรกๆแมนปุ๋ยเคมีสลับ
ช่วงใดครับที่นี่ปุ๋ยเคมี
สลับเดือนเว้นเดือนต่อเดือน
เดือนต่อเดือนอ๋อ
ครับ สมมุติเดือนนี้ใส่ปุ๋ยคอกแล้วเดือนหน้าใส่ปุ๋ยเคมี
ครับ บัดนี้ใส่ดูปานใดครับรอบใส่
ก็ สามเดือนครั้ง
สามเดือนครั้ง
อ่าสามเดือนครั้ง
ครับ
รอบการผลิตหนึ่งแปดเดือนครึ่งนี่ใส่ปุ๋ยเคมีสองรอบแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกสองรอบ รวมเป็นสี่รอบนะครับ
อืม ครับ เขาเขาจำเป็นต้องมีพวกกันฮอร์โมนหรือว่าแบบบำรุงทางใบจั่งซี้บ่ครับ
อยู่นี่บ่ใส่เลยครับฮอร์โมนทางใบปุ๋ยทางใบบ่ใส่ใส่ทางดินอย่างเดียวพอ
ใส่ดินอย่างเดียว
ครับ ไม่ต้องเสริมไม่ต้องเสริมเพียงพอครับ
เพียงพอแม่นบ่ครับ อืมครับน้ำฮอดก็พอ
แม่นครับ
โดนปานใดครับจั่งสิออกหน่อออกอิหยัง
หลังจากเขาปลูก กล้วยหอมทองมาตรฐานเลยอยู่อยู่ประมาณหกเดือนต้องแท่งปีแท่งปีแบบนั้นครับนั่นแท่งปีแบบนั้น
ครับ
หกเดือนต้องแท่งปีนะครับ
เอาบัดนี้พอออกปุ๊บ ดูแลอิหยังเพิ่มบ่ครับช่วงระยะที่เขาออกหัวปีมาสิมา
เอาไว้แค่หาวีครับเกินหาวีผมตัดออกกันมา
หนึ่ง สองสามสี่ห้าสมมติมันเกินมาสี่กันเนาะ
ครับ
ดึงออก ปีละครับจั่งใดเนี่ย
ให้มันย่างกว่านี้น้อยตัด
อ๋อครับ
ตัดปีแล้วก็ห่อ
ตัดปี ตัดปีแล้วก็ห่อ
ครับ
อ๋อห่อก็สิเป็นจั่งซี้
แมนครับ การห่อเนี่ยก็คือห่อให้ผิวสวย
ครับ
แล้วก็ป้องกันแมลง
อืม
ป้องกันแมงวันทองเวลากล้วยไก่แก่แมงวันทองสิมา
ครับ
สิมาเจาะ
เห็นห่อนี่สิเป็นแต่อันสีทองๆจั่งซี้ไหมครับใส่สีอื่นได้บ่
คือส่วนใหญ่ที่เขาใส่เขาปลูกสองคูณสองเนี่ยใบมันชนกันเนี่ยเขาสิใส่ถุงพลาสติกสีฟ้า
ครับ
ถุงพลาสติกสีฟ้าแต่ว่าถ้าถุงพลาสติกสีฟ้าใส่แบบนี้บ่ได้ เพราะว่าแดดส่องถึงเนี่ยหน่วยมันจะไหม้
อ๋อ
ก็เลยต้องเป็นถุงกระดาษอย่างเดียว
ครับอ๋อก็เลย
ก็เลยต้องเป็นถุง
หารุ่นที่หนากว่า
กระดาษ
ก็เลยต้องเป็นกระดาษนะครับเนาะ
ครับ พอหกเดือนแท่งปีปุ๊บนับไปอีกสองเดือนครึ่ง
อ๋อ ครับ
ก็เก็บผลผลิตได้เลยเท่ากับรวมว่าจากปลูกไปถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยแปดเดือนครึ่ง
โอ้ จากที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่ประมาณจักเดือนนี่ครับ
อันนี้เป็นต่อสองแล้วครับ ก็คือตรงเนี้ยปลูกยี่สิบสองมิถุนา
อ๋อ
ปีที่แล้วเก็บเครือแรกกุมภาในเครือที่สองมิถุนาเนี่ยเริ่มออกอีกสองเดือนก็เก็บเครือที่สองได้
อันนี้คือรุ่นสองหลังจากที่เราตัดไปเนาะก็สิมาแต่ง
ครับรุ่นสองครับ แมนครับครับ
อันนี้คือกรณีที่บ่ได้ปลูกใหม่ก็สิมาแต่งให้เป็นระเบียบจังซี่เนาะ
แมนครับไม่ได้ปลูกใหม่ แมนครับ
อันมาหันต่อได้ครับพี่
อันนั้นต่อแรกเที่ยวตัดไปต่อแรก
ต่อแรกอ๋อ ต่อแรกก็สิแต่งออกปุ๊บก็สิเป็นจังซี่
แป้งออกกระสิแบบนี้อีกสี่เดือนก็เป็นแบบนี้
อ๋อ ครับผม
ครับ
ก็สิเวียนจังซี่
กระสิเวียนยงสีครับ
ทั้งหมดจากต้นก็ผม
สองพันต้นครับ
ขออีกรอบ สองพัน ต้นนะครับ
สองพันต้น ในพื้นที่สิบไร่เขาปลูกเป็นรุ่นๆเขาปลูกเป็นรุ่นๆเพราะฉะนั้นจิหมุนเวียนอยู่หมดปี
อืม มี มีจากรุ่นครับอยู่นี่
มีอยู่สี่หารุ่น
สี่ สี่หารุ่น
ครับ
ครับ
พร้อมกับสิวนเวียนขายอยู่ตลอดปี
รุ่น ครับ รุ่นละประมาณจากต้น
รุ่นละประมาณสี่ร้อยต้น
กสิพี่วินัยกสิปลูก อ่า รุ่นนี้ห่างกันซ้ำนี่ซ้ำนี่
ครับ ครับครับ
ปกติห่างกันจากเดือนครับ
อ่าเดือนละสี่ร้อยต้น
ปลูกทุกเดือนเลยจ้ะกัน
แม่นครับ
ปลูกทุกเดือน
ครับ
แล้วก็สิเวียนหมดอายุไป
เวียน ครับแล้วก็กลับมาต่อสองไหม
กลับมา กลับมาต่อสองใหม่
ครับ
อ๋อ บัดนี้เข้ามาในเรื่องของการดูแล หลังจากปลูกปุ๊บ
ครับ
มีปัญหาในการดูแลอย่างบ่ครับ เช่นแมลงโรคจังซี่ไหมครับ
อยู่นี่นี่คือช่วงแรกๆที่ปลูกเนี่ยคือมีหนอนกัดกินใบ
ครับ
ถ้าเจอกับขากับทำลายกระบี้
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ใส่สารเคมี
อืม อยู่นี่
มันก็เป็นอยู่ช่วงเดียวมันก็หาย
ครับ คือช่วงแรกๆก็สิมีหนอน
ช่วงแรกๆแมนครับ
มีหนอนมาแหน่แต่ว่า
มีหนอนกัดกินใบ
แต่ว่าเราก็ย่างส่องเบิ่งซุมื้อ
ครับ
ก็เด็ดไปนำ
แล้วก็ช่วงต่อมาก็สิมีเนี่ยเป็นเป็นโรคใบ
อ๋อ
โรคใบจุดแบบเนี้ย
ดึงได้บ่ครับเนี่ย
ดึงได้ครับ
อ๋อ นี่นะครับ
เป็นเชื้อราครับเป็นเชื้อราเนี่ย
อันนี้เอิ้นอิหยังนี่ครับเนี่ย
โรคใบจุดนะ
โรคใบจุด
ครับ พอเจอปุ๊บถ้ามันเป็นหลายก็แค่ตัดถิ่มก็หายแล้ว
เชื้อรา ครับ
บ่ให้ให้บ่ให้มันลุกลาม
อ๋อ ตัดก็คือจั่งซี้เลยหรือว่าดึงออกจั่งซี้ก็ได้
ครับ ก็คือบ่เป็นหลายก็บ่เป็นหยัง
ได้บ่ครับ อ๋อ
ถ้าเป็นหลายถ้าสมมติเป็นไปเป็นไปไอ้นี่ก็แค่ตัดแค่นี้ก็พอ
ครับ
เนี่ย
อันนี้คือการรักษาแบบ เบื้องต้น
ใช่ครับ
ถ้ามันระบาดรุนแรงเหรอครับ
ของอยู่นี่บ่มีระบาดรุนแรง
อ๋อ
ตั้งแต่ปีกว่าๆมาเนี่ยบ่ได้บ่ได้ฉีดยาหยังเลย
ครับ อันนี้น่าจะแล้วแต่พื้นที่นำบ่
แล้วแต่พื้นที่บางที่เขาพื้นที่ความชื้นสูงๆความชื้นหลายๆเนี่ยแล้วก็ปลูกใบม่วงกันหมดเนี่ย
ครับ อืม
โอกาสเป็นเชื้อราก็หลาย
ครับ
ของเฮามันมีพื้นที่ตรงกลางที่แบบช่วยซอยระบายอากาศมันก็เลยบ่บ่บ่รุนแรง
อ๋อครับ อากาศมันปลอดโปร่งดี
ครับ
การสังเคราะห์แสงก็เลยดี
ครับแดดเป็นตัวฆ่าเชื้ออย่างดีเลย
ครับ ที่นี่ก็เลยบ่ค่อยมีโรคปานใดนะครับเนาะอ๋อ
แม่นครับบ่ค่อยมีโรค
เหตุการขุดคลองนี่ก็มีประโยชน์ในตลาด
<laughs> มีครับ
<laughs> มันบ่แน่นจนเกินไปนะครับเนาะ
แม่นครับบ่แน่นเกินไป
บางคนอยากขุดคลองเนี่ยครับต้องขุดลึกกว่านี้ครับจังซี่จังซี่
คือเกษตรกรเนี่ยผมบ่แนะนำให้ขุดลึก
ครับ
ผมแนะนำให้ขุดแค่หน้าดินหมด
หน้าดินหมด
ค่าหน้าดินดำเราหมดนะพ่อ
อ๋อ
ถ้าขุดลึกปุ๊บเฮาเอาดินก้นบ่อขึ้นมาถมแล้วปลูกหยังก็บ่งามเฮาต้องปรับปรุงดินหลายแม่นบ่
ครับ อืม
เฮาเอาแค่หน้าดินหมด
ครับครับ
เอาดินดำของเราหมดอ่ะแค่นั้นพ่อ
ครับ
ของอยู่นี่ก็ขุดแค่ประมาณสี่สิบเซน ครับ
เราปัญหาอย่างอื่นล่ะครับมีบ่ในการปลูกกล้วย
ปัญหาอย่างอื่นปัญหาหลักๆของกล้วยหอมทองก็คือหักข้อ หักข้อก็คือ มันรับน้ำหนักมันรับน้ำหนักบ่ไหว
ครับ
แล้วมันก็หักข้อปัญหาหลักของกล้วยหอมทองนี้เรื่องเดียวเพราะฉะนั้นแล้วต้องค้ำเนี่ยต้องค้ำ
อืม ครับ อืมก็เลยเป็นที่มาของกันเห็น
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่หลายๆเรียงจังซี่นะครับเนาะ
แม่นครับ ถ้าบ่สั่นปุ๊บมันจะหัก
ค้ำ ต้องไปค้ำช่วงอายุใดครับ หรือว่าต้องท่าเขานอนก่อน
ปี ปีก้มแล้วค้ำเลย
อ๋อเบิ่งที่ปี
ถ้าปีแม่นปีโค้งลงมาค้ำเลย
ครับ อ๋อสังเกตที่ปีนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าปีโน้มลงมา
แม่นค้ำเลย
ค้ำเลย บ่ต้องเกี่ยวกับอายุแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับ
แต่มาค้ำที่หลังนี่มันสิได้บ่ครับ
หัก หักก่อน
อืม
ถ้าค้ำที่หลังมันหักก่อน
ครับ
กล้วยหอมทองมันอ่อนลำต้นอ่อน
อืมครับ
มีปัญหาหลักอยู่เรื่องเดียว ครับ
แต่ว่าวิธีแก้ก็คือจั่งว่าล่ะครับเอา
ค้ำ ค้ำให้ท่านครับ
ค้ำ ค้ำให้ทัน
ค้ำให้ท่าน
บัดนี้ นอกจากเรื่องนี้ล่ะครับมีเรื่องอื่นบ่
เรื่องอื่นแทบบ่มีเลยสำหรับกล้วยหอมทองที่ผมปลูกมา
ครับ
หลายสวนอาจจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเขา
อืม
แต่ว่าของผมบ่มี
ครับแล้วก็ต่อมาหัวใจสำคัญของการปลูกกล้วยหอมทองนี่คือหยังครับ
หัวใจสำคัญของการปลูกกล้วยหอมทองคือเราต้องดูแลไปตาม ระยะให้มันทัน
ครับ
ถ้าดูแลบ่ทันปุ๊บ มันก็ บ่ประสบผลสำเร็จ
ครับ
หมายถึงว่าถ้าเราค้ำซ่า กล้วยก็หักบ่ได้บ่ได้ผลผลิตเลยการห่อถ้าห่อซ่าผิวก็บ่สวย
อืม ครับ
สิราคาต้องเป็นเป็นเป็นตกเกรด
เดือนหนึ่งหรือว่ารอบหนึ่งนี่ออกหลายปานใดนี่ครับ
ก็คือถ้าครบรอบ สองพัน ต้นกับ สองพัน เครือครับเพียงแต่เราจัดเป็นชุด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  อ่าเดือนละชุดเดือนละชุด
เดือนละชุดเดือนละชุดจั่งชุดหนึ่งนี่ออกหลายปานใดครับ
แม่นครับ เดือนชุดหนึ่งก็ออกประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยต้น
สี่ร้อย
สี่ร้อยเครือ
สี่ร้อยเครือ
ครับ
สี่ร้อยห้าร้อย
เดือนละสี่ร้อยเครือ
เดือนละสี่ร้อยเครือ
ครับ ครับ
เครือละจักบาทนะเมื่อกี้
เฉลี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแล้วแต่หน่อยแต่ใหญ่
สองร้อยห้าสิบ หกหมื่นกว่าบาท งั้นบ่ครับ
ครับ
ฮอดได้ทุกเดือนแล้วครับจั่งซี้
ก็คือ สองพัน เครือมันไล่ไปเห็นบ่ล่ะ
ครับ
ก็ประมาณนั้นนะครับได้เกือบทุกเดือน <laughs>
<laughs> เรามีต้นทุนอิหยังบ่ครับ
ต้นทุนหลักๆก็คือหนึ่งล่ะค่าไม้ไผ่ค้ำ
ครับ
สองค่าปุ๋ยคอก สามปุ๋ยค่าเคมีสี่ถุงกระดาษห่อ
อืม ครับ ครับ ถ้าเป็น อ่า ยอดเงินนี่สิประมาณจักบาทครับ
ก็บ่หลาย
อืม
ต้นทุนบ่หลายเพราะว่าไม้พวกเนี้ย
ครับ
เขาซื้อแค่หนึ่งในสี่
เนาะ ครับ
แค่หนึ่งในสี่แค่สองพัน สองพันต้นเนี่ยเขาบ่ได้ซื้อแค่สองพันลำเอาแค่สี่ร้อยลำเพราะว่าเขาสลับกันใส่
ครับ อืม
เสร็จจากฝั่งพุ่นเอาฝั่งพุ่นมาสลับมาใส่ฝั่งนี้นี่นะ
ครับ จั่งซี้เนาะ บ่ได้ บ่ได้ค้ำทุกต้น
แมน
มุ
หมุนเวียน
เสร็จจากหั้นก็จั่งมาค้ำนี้
มาค้ำทั้งนี้
อ๋อครับผม
อ่าแบบนั้นครับ
อืม
มันก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปถ้าปลูกเป็นรุ่นๆ
ครับ แต่ว่าต้นทุนแน่นอนก็คือซื้อไม้ไผ่
ครับไม้ไผ่
ครับ การตลาดล่ะครับเฮ็ดจั่งใดช่วงแรกๆเข้าไปหาตลาดจั่งใดครับ
ช่วงแรกๆตลาดผมขายในหมู่บ้านขายในเฟซ
ครับ
ขายในออนไลน์ ก็ ตลาดบ่ทันเดินปานใด พอขายไปขายมาก็คือตลาดมันก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้น
อืม
ตอนนี้ก็ บ่พอส่ง
ครับ ตอนนี้บ่พอส่งเลย
บ่พอส่งครับ สองพัน ต้นบ่พอส่ง
เฮ็ด ช่วงแรกๆนี่เฮ็ดยากบ่ครับกว่าสิแบบมีคนมาซื้อเราจั่งซี้นะ
โอ้ยากอยู่ครับช่วงแรกๆยากอยู่จะกำลังก็คิดอยู่ว่า ปลูกขนาดเนี้ยมันสิขายหมดบ่แต่ว่าเราก็มีโจทย์ในใจคือว่า
อืม
เราปลูกเดือนละ สี่ร้อยต้นแม่นบ่
ครับ
เราก็หารเป็นมื้อออกมามื้อละ สามสี่ เครือเราขายบ่ได้บ่แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
ตั้งโจทย์ว่ามื้อละ สามสี่ เครือเนี่ยเราต้องขายให้ได้
มันคือวางแผนไว้ตั้งแต่ตั้งแต่เฮ็ดเลยบ่ครับ
วางแผนไว้แล้ว ครับวางแผนตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าออกที่เดียว สองพัน ต้นปุ๊บบ่ทันแน่นอน
ครับ
เราก็เลยตั้งจุดว่าเดือนละสี่ร้อยเครือเดือนละสี่ร้อยเครือ
อืม ก่อนสิปลูกเลย
ก่อนสิปลูก
ครับบัดนี้ก็จั่งมาเฉลี่ยเป็นมื้ออีกก็เลยมาตกว่าสามหรือสี่เคียงนี่
แม่นสิได้เป็นมื้อ สามหรือสี่เครือ
ต้องขายได้นะติที่บ่ครับอ๋อ
แม่นครับเราก็เลยวางแผนแบบนั้น
ครับ
มื้อละสี่เครือสิขายบ่ได้บ่
ครับ
อ่าตกลงต่อไปก็เลย พอขาย
อืม
ขายหมด
สามเครือสี่เครือต่อละมื้อนี่น่าจะสวยเนาะครับต้องแลน
ครับ ครับ
บัดนี้เอามาเฮ็ดที่แรกนะมันเป็นพื้นที่นาบ่ครับพี่
แม่นครับ
มาปลูกที่แรกคนบ่ทราบบ่
<laughs> คนก็ถาเบิ่งอยู่ว่าเราเอานามาเฮ็ดสวนเนี่ยบางคนเสียดายที่
ครับ
หลายคนก็มองๆอยู่ถ้าเบิ่งอยู่ว่าประสบผลสำเร็จบ่จั่งซี้นะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
อันนั้นก็เป็นแรงผลักดันหนึ่งที่เฮ็ดให้เราต้องสำเร็จให้ได้เนาะครับพี่อืมปัจจุบันปลูกมาแล้วทั้งหมดจักปีครับ
ครับ ครับครับ ของกล้วยปลูกมาปีกว่าๆครับ
หนึ่งปีกว่าเฉพาะกล้วยเนาะครับ
แม่นครับ
อืมประสบความสำเร็จไปตอนนี้
ดีกว่า ประสบผลสำเร็จแล้วครับ
จากที่ตั้งใจไว้มื้อแรกนะ
ก็ถือว่าดีรายได้ดีกว่าเฮ็ดนา
ข้อดีนี่คือหยังครับ
ข้อดีก็คือเราสามารถกำหนดราคาได้
ครับ
ถ้าเป็นข้าวที่เคยเฮ็ดข้าวนี่คือเรากำหนดราคาบ่ได้เขาซื้อแปดบาทเราก็ต้องขายซื้อเจ็ดบาทเราก็ต้องขาย เราบ่สามารถอัพราคาได้อย่างกล้วยหอมทองเนี่ยเราสามารถอัพราคาได้เลยว่าถ้าบ่ถ้าบ่ถึงราคานี้เราบ่ขายถ้าเขาเนี่ย พ่อค้ารับซื้อเท่าใด เราก็ต้องขาย
แม่นแล้วได้คนไปแล้วเนาะ
แม่นครับมันบ่สามารถมันบ่สามารถขายได้
<laughs> ครับ
ขายแบบนั้นได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เฮ็ดนากันหลายแม่นบ่ล่ะ เขาก็ต่อรองได้
ครับ
จังกล้วยเนี่ยมีคนเฮ็ดน้อย เราสามารถต่อรองราคาได้
อืม
ถ้าบ่ได้ราคาเราบ่ขาย
คือจั่งไปตลาดจั่งซี้เนาะ
ครับ
แม่ค้าว่าอันนี้ขายส่ำนี้เด้อก็ต้องซื้อเพิ่นนี่เนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากมาซื้อกล้วยกับอันพี่วินัยหรือว่าอยากมาสอบถามเทคนิคการปลูกกล้วยเนี่ยติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ครับถ้าผู้ใดสนใจเรื่องการปลูกกล้วยนะครับก็แวะเวียนเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม มาศึกษาก่อนมาเรียนรู้ก่อนแล้วค่อยจั่งไป จังไปปลูกนะครับ ให้ให้รู้ท่องแท้ก่อนจังไปปลูกนะครับ
ครับ
ติดต่อได้ทางสวนเกษตรสวน เอ็น เจ นะครับ อยู่บ้านหนองบัวตำบลละวบานอำเภอเชียงยืนมหาสารคามครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหรือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางการสร้างรายได้ที่ทางรายการอยากนำเสนอนะครับ ก็คือการปลูกกล้วยหอมทองสร้างรายได้สำหรับคนที่บ่อยากปลูกเป็นจำนวนหลายก็สามารถปลูกในปริมาณหน่อยๆซ้ำพื้นที่เจ้าของมีนะครับหรือว่าสิปลูกกินเองนะครับเนาะสำหรับท่านที่มองหาอาชีพหรือว่าอยากได้หน่อกล้วยก็ลองติดต่อพี่วินัยเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับกับ
ครับผมครับผม
รายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่วินัยนะครับที่พาอย่างชมในสวนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับ